ยังคือเก่าครับ ปูน้อย ปูน้อย แต่ว่ามันเป็น คือโป่งสิครับ นี่ครับ โป่งเขาฟังสิ แบบนี้ครับ เดี๋ยวแข็งคักพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับเขยเมืองย่าหาอยู่หากินครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้หาอยู่หากินคือเก่าครับ ใส่เบ็ดคือเก่าแล้วพี่น้อง เบ็ดเก่าแล้วครับ กับเมียเมียปูหน่อยคือเก่าครับพี่น้อง เมียเก่าแล้วครับนี่ ปูหน่อยครับ หาขุดมาเมื่อเช้าพี่น้อง ขุดก็ยากครับหาเมียยากครับพี่น้องเดี๋ยวนี้มันแห้งแล้วครับ ครับหมายข้างหลังนี่แล้วพี่น้อง หมายคลองใหญ่เลยครับมันนี่ สิมีปลาบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นคลองข้างหลังนี่นะครับคลองใหญ่ ยาวครับคลองนี่ มาลองเบิ่งครั้งแรกครับคลองนี่เงียบปูน้อย สิมีปลากินเบ็ดบ่พี่น้อง ไปใส่เบ็ดกันครับ ลองเบิ่งครับพี่น้อง ลองคลองใหญ่ครับครั้งแรก มีโตเตรียมครับ ครับ เกาะกระดองคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับ เรียบร้อยครับหลังแรก หลังสองใส่นี่แหละพี่น้อง ใส่ใกล้กันแล้วหลังแรกใส่อยู่นั่นครับเนี่ย ฝากกันไปนะครับตรงนั้น หลังสองใส่ใกล้ๆกันแล้วมันหาหม่องลงยากพี่น้อง นี่นะครับ ใส่เงียบใส่เงียบปูผมใส่ขาติ่งน้ำเนี่ยจักหน่อยครับพี่น้อง ผมว่าได้ใส่เงียจมนะครับ บางคนก็สิใส่เงียจมพี่น้อง ให้มันไต่พื้นน้ำ อันนี้ผมว่าขาเหยียดน้ำนะพี่น้อง นี่ครับ คลองใหญ่ครับพี่น้องคลองนี่ เป็นกระเทียดครับแถวบ้านอื่น กว้างอยู่ครับ ยาวลงไปพูน ยาวครับพี่น้อง ใส่ได้สองหลังครับพี่น้อง ต้องขี่รถหาใส่เป็นจุดพี่น้อง หาหม่องลงยากครับมันหก ฟังก็จะเป็นแนวจังสี่แหล้วครับนี่ เป็นคึมปลาใหม่บกลงข้างริมน้ำครับ ครับผมพี่น้อง ใส่เบ็ดก่อนครับหาหม่องลงยากพี่น้องก็สิได้เบิ่งซ้ำนี่ตอนใส่พี่น้อง จังถามมาลุ้นกันตอนยามตอนยามมื้อเช้าพี่น้องสิหมานบ่ครับเช้านี้ ใส่เบ็ดเทียเทียนี้ครั้งแรกครับ เงี้ยปูหน่อยกับหมายคลองใหญ่ครับ ถามมาลุ้นกันยามมื้อเช้าครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้ามืดครับพี่น้อง ครับผมได้เวลาเก็บเบ็ดยามเบ็ดครับ เป็นเวลาตีห้ากว่าๆครับพี่น้อง มาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง สิมีตัวมีเตรียมบ่ครับเช้านี้ครับ ยามเบ็ดปลาครับ ลุ้นน้ำกันครับ ลุ้นน้ำกันยาวๆพี่น้อง มีตัวมีเตรียมบ่ครับ ใส่เบ็ดคลองใหญ่ครับมื้อนี้เงี้ยปูพี่น้อง สิหมานบ่ครับ คันนั้นเดี๋ยวไปยังคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งคัน ใส่ตีใส่คันแหลกครับ มีเตรียมบ่ครับเช้านี้หมานบ่พี่น้อง คันนิ่งครับ อู้ปลาขาวยังไหลพี่น้อง ปลาขาวกระโดดจมจำจำจำครับ ยังคือเก่าครับ น้ำมันแห้งลงพี่น้อง แง่เขือนน้ำแล้วครับ โอ้ยังคือเก่าพี่น้อง ครับลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ สองหลังนะพี่น้อง เงียบ ที่สามก็คือเก่าครับ สามหลังก็เงียบครับ อู้แมงแมงครับ พี่น้อง กันนี่เบ็ดซีคือโกงสิครับ เห็นไหมครับ มันคันเบ็ดพี่น้อง มันคือดึงเขาฟังสิครับ โอ้ย บ่เหลือแล้วครับหลุด หลุดครับ ขันจนโกงพี่น้องโอ้ยเสียดายครับหลุดแล้วนี่ เบิ่งคันครับ คันเบ็ดโกงเลยครับ ครับเดี๋ยวลุ้นกันไปต่อครับ ยังบ่ทันมีเตรียมครับ เบ็ดมาสิบกว่าหลังแล้วพี่น้องหลังใดก็เงียบครับ น้ำมันแห้งลงจากเงียครับพี่น้องเห็นว่า เงียเขินน้ำเลยครับ ยังบ่ทันมีเตรียมครับ โอ้น้ำแห้งลงพี่น้อง ผมใส่เงียร้อยไปครับ เอาขาเหยียดน้ำซื้อ ไปลุ้นกันต่อครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ หลังใดก็เขินน้ำพี่น้อง เสียดายครับผมใส่สูงโพด จะใส่ต่ำกว่านี้สิมีลุ้นอยู่ครับพี่น้อง ปลาสิกินอยู่ครับ ยามมาก็มีแต่ห้อยหลุดครับสองสามหลังเลย หลังนั้นก็เงียบพี่น้อง เงียบครับ เนี่ยเขือนน้ำครับ คือแบบพี่น้องนี่ ถ้าไปลุ้นน้ำกันล็อกพุ่นแล้วครับล็อกที่ เคยใส่ซุมือแล้วล็อกสลายครับ ล็อกที่เฮาหมานนะครับ ครับผมถ่ายไปลุ้นกันครับล็อกนี้ล็อกคลองใหญ่คือประมาณพี่น้องน้ำแห้งครับ ลุ้นกันครับ หลังนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นคันเบ็ดจริงๆ เห็นครับเห็นครับ เอาครับพี่น้อง เตรียมแรกครับ โอ้เปรียวของตักก่อนครับ เห็นตัวครับพี่น้องเห็นครับ เตรียมแรกครับ เห็นว่าพี่น้อง ตักเลยครับ ลอยครับ เตรียมแรกครับพี่น้อง เอาเลยครับใส่งาม ว่าแต่สีผมตัวไม่เตรียมพี่น้อง ใส่งามครับ กินลึกเวอร์นี่ ครับ เตรียมแรกครับ มันหมานครับ ยังอ้วนเลยพี่น้อง ใส่สามสี่ขีดเดียวนี่ เปิดปลากันครับ ปวดได้พอเลยพี่น้องกินลึก ใส่ในถุงเลยพี่น้องกินลึกครับ นี่ครับ เตรียมแหลกมันหมันครับ ปลาคอใส่งาม บรรยากาศ ตอนใกล้แจ้งครับพี่น้อง ตะเวนจะขึ้นครับ ตอนที่ที่เสาร์นะครับ ตีห้ากว่าๆใกล้หกโมงครับพี่น้อง ครับมาลุ้นกันล็อกที่เคยหมานนะครับเป็นไดเนาะครับพี่น้อง ที่มีเตรียมเพิ่มอีกบ่ครับหลังจากได้เตรียมหนึ่งครับจากคลองใหญ่นะครับ เดี๋ยวเบ็ดหกเจ็ดคันครับพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ น้ำหมอกลง ตะเวนจีขึ้นครับพี่น้อง บรรยากาศดีๆตอนเช้าครับ ลุ้นเบ็ดน้ำกันครับพี่น้อง มีเตรียมเพิ่มบ่ครับ โอ้ มิดครับพี่น้อง มิดเถอะเนาะ อย่าหาหกคันครับพี่น้อง เล่นน้ำกันต่อ เบ็ดเหลือสองหลังพี่น้องเลยโอ้ ของนี่ ก็บ่มีหยังกินครับ แล้วเคยหมานผิดหวังครับของนี่มื้อนี้ คือเก่าครับ อีเห็นแต้มเดียวแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าก็ได้พอต้มอยู่ดอกครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนำกันครับ สิบ่หมานก็เบิ่งบรรยากาศเด้อครับพี่น้อง ปลาก็พอได้กินแล้วครับตัวใหญ่ครับตัวงามอยู่ หลังสุดท้ายก็เงียบครับ ปลาไปใช้มือแบบนี้น้ำมันลดพี่น้อง หมดแล้วครับหลังสุดท้าย เบิ่งผลงานครับพี่น้องนี่แหละครับ แต้มหนึ่งครับพี่น้อง ปลาอ้วนแต่ว่าตัวงามครับ นี่ครับ มันเจ็บเป็นครึ่งโลหมดแล้วพี่น้อง ตัวหนึ่งมันหมานพอได้ต้มครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินครับ ถือว่าได้บ่ผิดหวังครับ พอได้กินอยู่ครับ ครับผม บรรยากาศตอนเช้า ใส่เบ็ดยามเบ็ดเรียบร้อยครับพี่น้อง เอาครับผมพี่น้อง ยามเบ็ดแล้วแล้วครับเบ็ดสี่สิบกว่าหลังครับได้ปลาเตรียมเดียวครับ ใส่อยู่กระเทียดมัน น้ำมันลดครับเอื้อนของใหญ่แหละครับนี่คือกระเทียดบ้านผมเอื้อนครับ ก็ฝากเนี่ยเด้อครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานครับ ฝากกด ติดตามให้แน่ครับพี่น้องสำหรับผู้ที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับ ผู้ที่เข้าไปเบิ่งคลิปใหม่ก็ขอ กดติดตามให้แน่เด้อครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานครับ เขยเมืองย่าหาอยู่หากินครับพี่น้อง มือใดมือบอแล้วครับหาอยู่หากินครับ ในปลาเต็มหนึงครับพี่น้องมื้อนี้ น้ำมันลดจากเบ็ดครับพี่น้อง เงียมันเขินเกินน้ำครับ ครับผมฝากเป็นกำลังใจให้แน่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ ติดตามคลิปต่อไปครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ